สวัสดีครับ พี่น้องทาสปลากัดที่รักทุกท่าน ผมเต้ Bettafishkorat นะครับ วันนี้มาทำคลิป พอดีมี พี่ๆน้องๆเพื่อนๆและน้องแถวบ้าน ชอบถามผมว่า พี่เพาะยังไงทำยังไง เลือกปลาแบบไหนทำไมถึงได้ลูกปลาเยอะจัง เวลาเพาะทีนึง บางทีก็พันตัวพันอัพ ต่ำๆก็เจ็ดแปดร้อยห้าร้อยต่ำสุดอะไรเงี้ย ก็มาดูวิธีการคัดเลือกปลา ก่อนเพาะหลังเพาะทำยังไง ดูไข่ตัวเมียพร้อมไหม เลือกพ่อแม่พันธุ์ เราไปดูกันครับ Bettafishkorat ชื่อนี้ชื่อเดียว แอปไหนก็เจอครับ ช่องทางไหนก็มี ก่อนเราจะไปรับชมคลิป รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เรามาเริ่มดูที่ตัวเมียก่อนดีกว่าครับ นี่ครับคือตัวเมีย อันนี้คือมีไข่นะฮะ แต่ตัวเมียไม่พร้อม นี่ถ้าไม่พร้อมมันจะไม่ค่อยดีด้าฮะ แล้วตรง แต่ตรงท้องอ่ะมันไม่มีจุดไข่นำ อันนี้คือยังไม่พร้อม แต่ยังแต่มีไข่อยู่ในท้องแล้วตอนเนี้ย อย่างเงี้ยเทียบไว้สักวันสองวันไข่นำก็จะโผล่ ครับผม นะฮะ ตัวผู้ก็ตัวผู้มันพร้อมง่ายอยู่ครับ ตัวผู้ดูง่ายๆครับ คึกแล้วก็ก่อวอร์ดนั่นแหละครับ พร้อม อ่ะทีนี้มาดู นะฮะตัวผู้อ่ะนั่นตัวผู้ตัวเมียเนี่ยถ้าคึกหยอกกันสู้กันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพร้อมครับ พร้อมนัดได้ไข่แน่นอน หยอกกันเขาเรียกหยอกกันแล้วดูจุดขาวๆใช่ไหมดูฮะฮะ จุดเนี่ยจุดไข่นำของตัวเมียจุดขาวๆใต้ท้องนี่แหละครับ ที่ว่ามันจะไว้รัดไข่ ไข่มันจะไหลตรงนี้ตรงเนี้ยตัวเมียเนี่ย เทียบไว้นานๆไข่ไหลเลย อย่างเงี้ยจับโยนใส่กันเลยฮะ ไม่จำเป็นต้องเทียบมันพร้อมแล้ว อ่ะทีนี้เรามาดูทรงตัวผู้ควรเลือกแบบไหน นี่ฮะทรง ตะเกียบยาวก็สวยครับชายน้ำตรงหางกลางตึง กระโดงสูงนะฮะกระโดงสูง หางกลางปิดถึงกระโดงฮะไม่มีช่องว่างระหว่างหางกับกระโดง ชายน้ำเรียบตรงหน้าไม่หักโค้งสวยนะฮะ ดูตัวปลาเป็นทรงแบบเครื่องบินนะฮะหัวจรวดตะเกียบสวยเห็นไหม ชายน้ำใหญ่ๆอันนี้แล้วแต่คนชอบนะพวกนี้ ตัวเมียก็ประมาณนี้ครับตัวเมียก็ดูง่ายๆครับตัวเมียคือตะเกียบเดี่ยวเป็นพอเครื่องใหญ่ๆชายน้ำกระโดงใหญ่และที่สำคัญเนี่ยทรงจะดีกระโดงกับหางของตัวเมียเนี่ย พอกลางปุ๊บไม่มีช่องโหว่นะฮะ เหมือนตัวผู้ลูกใจสวยมากครับแบบเนี้ย นี่ครับถ้าเราปล่อยมันรัดกันเนาะเนี่ย มันจะว่ายคู่กันอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยหยอกกันนะหยอกกัน ตัวเมียก็จะว่ายหัวต่ำๆสังเกตได้คือมันพร้อมให้รัด มันจะหยอกกันแบบนี้ครับ ทีนี้เราก็มาเตรียมสถานที่เพาะนะครับอาจจะเพาะในอ่างในขันในอะไรแล้วแต่สะดวกเลยครับ อันนี้ผมเพาะในลังพลาสติก นะครับผม ก็ผมก็เตรียมคือผมเทียบอย่างเงี้ยฮะคือเทียบผมจะเทียบประมาณสักสายๆฮะเลือกคัดปลาขึ้นมาเอาตัวเมียไว้ข้างในตัวผู้ไว้ข้างนอกหรือจะเอาตัวผู้ไว้ข้างนอกให้ตัวผู้ไว้ข้างในตัวเมียไว้ข้างนอกได้หมดครับแต่ถ้าตัวผู้ไว้ข้างนอก มันจะเวลามันก่อบอร์ดมันง่ายแก่การไม่ต้องไปก่อใหม่แค่นั้นเองฮะ อืมแค่นี้ครับ ก็เตรียมน้ำประมาณถึงสักคืบหนึ่งฝ่ามือหนึ่งอะฮะแล้วก็ใบหูกวางขยี้ขยี้อย่าให้มันไปใหญ่ๆนะฮะเดี๋ยวมองยากว่ามีได้ไข่ไหมแล้วก็โรยโรยโรยให้ทั่วให้มันเหนียวใส่เกลือไปนิดนึงเห็นไหม มีแค่นี้แหละครับ ผม อาจจะใส่พืชน้ำด้วยก็ได้ อันนี้แบบกระมังเล็ก ใส่ใบตอง ใส่ไปก็ดีครับมันช่วยยืดอายุน้ำด้วยแล้วก็ลูกปลามันก็จะไปนอนใบตองได้อันนี้ก็ดีฮะไม่ใส่ก็ได้ใส่ก็ดีครับนี่ ก็เทียบไปทำทั้งที่เล็กที่กว้างนะครับนี่ทำให้ดู นะ นะครับ ก่อนจะเอา ไข่ไปไว้ในตัวผู้หรือตัวเมียไปไว้ในในที่ที่เราแยกไว้เงี้ยฮะอย่างเงี้ยในขวดในหรือว่าเงี้ยผมจะให้มันพานก่อนสักห้านาทีสิบนาทีผมจะดูอาการเนี่ยดูอาการ ดูการว่าตัวผู้มันคึกไหมตัวเมียมันคึกไหมนะฮะ ค่อนข้างจะคึกนะมันไล่กันอย่างเงี้ยมันหนังอินเดียเนี่ย เนี่ยมันไล่กันหยอกกันหยอกกัน คือตัวเมียก็ว่ายสู้ตัวผู้ก็ว่ายสู้อ่ะมาดูไหม นี่ฮะอันนี้นะฮะ อาการอย่างเงี้ย ได้แน่ครับไข่นะ แต่อันนี้ยังไม่ปล่อยนะครับเพราะว่ามันจะรัดกันช่วงเช้าๆนะครับ อันนี้ผมมาเทียบสายๆฮะ เอามาใส่เตรียมไว้สายๆนี่ให้ดู นี่ฮะ นี่ เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกันแต่ถ้ามันไม่พร้อมอ่ะ ตัวผู้มันไล่กัดครับตัวเมียมันก็จะหนี นี่ฮะนี่ ก่อนจะแยกนะฮะนี่ ผมจะดูความพร้อมก่อน ตัวเมียไม่ค่อยพร้อมแล้วเนี่ย อืม นี่ฮะตัวนี้ตัวผู้ไซส์เล็ก ตัวเมียไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยฮะเนี่ย นะฮะอย่างเงี้ย ตัวเมียไม่พร้อมเห็นไหม ไม่มีหยอกนะฮะ ตัวเมียไม่เอาไม่เอากูไม่เอาเนี่ย ฮะ พอถึงช่วงห้าโมงเย็นนะฮะเนี่ยก็จะมาปล่อย ปล่อยมาเจอกัน แต่เนี้ยผมไม่ได้เทียบนะผมรู้แล้วไม่ได้นะทำคลิปไปดูเฉยๆ นะฮะ หันหน้าหากันไม่มีความดีด้าเลยเนี่ยแบบเนี้ย ไม่ได้แน่นอนครับ เสียเวลาครับเปลี่ยนคู่เลยครับเปลี่ยนคู่เป็นตัวเลย มาดูอีกคู่หนึ่ง คู่นี้ผมเอาตัวผู้ไว้ในเหลี่ยมนะตัวเมียไว้ข้างนอกนี่ฮะ เห็นบอร์ดไหมครับเนี่ย บอร์ดนะฮะแสดงว่าตัวผู้มันพร้อมอันนี้ตอนเย็นนะครับห้าโมงเย็นนี่ปล่อยเจอกันได้เลย นี่ฮะอันนี้ตักออกเดี๋ยวผมก็จะเท เอาแก้วออกฮะปล่อยละห้าโมงเย็น พอดูทรงแล้วน่าจะ ได้ เอามาดูกัน ทีนี้ก็ เทเลยฮะเอาน้ำออก แต่ผมมาปาออกแต่แรกแล้วฮะ ให้มันอยู่ด้วยกัน กา มีคือถ้าเพาะที่กว้างนะฮะ มันจะยากหน่อยตัวผู้มันจะเหนื่อยหน่อยเหนื่อยไล่เหมือนหนังแขกอะแต่ถ้าเราเพาะที่แคบตัวผู้มันจะไม่ค่อยเหนื่อย แล้วเวลาลูกมันออกมามันมันมันไม่เหนื่อยมันง่าย อืม ก็ถ้าตัวผู้ตัวไหนเราดูมันคึกมากแข็งแรงมากก็ ไว้ที่กว้างได้แต่แนะนำเอาไว้ที่แคบดีกว่า มันจะได้ง่ายๆและได้ลูกเยอะด้วย ตัวเมียจะไม่ไข่ไหลด้วยบางทีตัวผู้รัดไม่ทัน มันไข่ไหล เพราะว่ามันกว้างเนาะ เก็บไข่ไม่ทันอะไรเงี้ยกำลังเก็บไข่อยู่ตัวเมียไข่ไหลอะไรเงี้ยครับเสร็จแล้วก็ปิดฝาฮะปิดฝาเลย ไม่ต้องสนใจ ปิดให้หมด มาเปิดดูอีกทีพรุ่งนี้ยืมเจาะรูอากาศด้วยนะครับนี่ฮะ ปิดไม่สนใจเลยฮะอย่าไปหาแอบดูมันล่ะ เดี๋ยวหาว่าพวกทำมอง เราจะมาเปิดดูทีก็พรุ่งนี้ตอน สองทุ่มนะครับหลังจากสองทุ่มเป็นต้นไป เพื่อให้ปลามันนอนก่อนอันนี้ครับ มัน มันใหม่วันพรุ่งนี้ ก็วันนี้นะ สองทุ่ม นะฮะ มีไข่อยู่นะ ไข่กองเต็มพื้นเลย ตัวผู้ไม่แน่ใจว่าตัวผู้มันตกใจว่ายหนีหรือตัวเมียไข่ไหลแล้วเก็บไข่ขึ้นมาใส่วอร์ดเอง นะฮะไข่เห็นไหมเห็นมุมไหม ไข่กองเต็มเลย ลองดูว่าตัวผู้มาช่วยไหม ถ้าตัวผู้ไม่มาช่วยนี่ แสดงว่าตัวเมียไข่ไหลครับ เก็บไข่อยู่นะฮะ อย่าหาทำอย่างผมนะครับเป็นคำเตือนนะฮะ เปิดอย่างเงี้ย เปิดเอาไฟส่องอย่างเงี้ยอันนี้มันยังรัดกันไม่เสร็จนะฮะมันอาจจะรัดกันสายอืมรัดกันไม่เสร็จ นะตัวผู้มาแล้วตัวผู้มาช่วยนะตัวผู้มาช่วย โอเคไม่รู้ว่าเก็บไข่ใส่บอร์ดหรือเก็บกินก็ไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจ ปิดฝาไว้ก่อน อ่ะมาดูอีกบ่อ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับนี่สองทุ่มแล้วเนี่ย รัดกันตั้งแต่เช้า นี่ไข่เต็มเลยกำลังช่วยเก็บไข่ อย่าหาทำนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้ไข่ซะเปล่าๆอันนี้ผมทำคลิปให้ดูเฉยๆ อันนี้นีโมคอปด้วย นะฮะ มันตกใจฮะ ปิดฝาไม่ต้องกวนถ้าเราเห็นยังมันยังอยู่แบบเนี้ยปิดฝาเลยฮะแต่ถ้าเราเปิดมาเห็นปุ๊บมันนอน อ่าอันนี้แหละเราค่อยดูว่ามีไข่ไหม ดูบ่อหนึ่ง อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะเนี่ยแต่นี้ ได้ไข่แล้วฮะได้ไข่ ได้อยู่แล้วครับพ่อใหญ่ผมไม่เคยพลาด ฮะแต่ยัง รัดกันอีกเทคนิคสำคัญตอนนี้แหละครับ ถ้าบางคนเอาตัวเมียออกเลย จะได้ลูกน้อย อย่างเงี้ยนะครับปิดฝาต่อให้มันรัดกันอีกหนึ่งวันครับ ให้มันรัดให้หมดสองฝัก ไม่ต่ำกว่าพันแน่ครับ ทีนี้วนมาดูอีกรอบให้ดูอีกรอบนะครับ นะ อ่าตัวผู้อยู่แล้วอ่าอันเนี้ย มีสิทธิ์ว่ารัดกันแล้วได้ไข่ฮะ อย่างเงี้ยปล่อยปล่อยเลยนะครับ ปล่อยให้มันรัดกันสักสองวันไปเลยฮะ จนกว่าตัวเมียจะอยู่คนละฝั่งกับวอร์ดนะครับ ตัวผู้จะอยู่ใต้วอร์ดแล้วก็ตัวผู้มันจะกางไม่ให้ตัวเมียเข้ามาเลยตัวเมียจะไปนอนตัวรีบผอมๆลงเลยหมดแรงอยู่ที่มุมอีกฝั่งหนึ่งเลยฮะ นั่นแหละฮะค่อยตักออก ค่อยตักออกแต่ถ้าเผื่อมันยังอยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ย ปล่อยมันรัดกันครับ ไล่ดูทีละบ่อให้ดู อย่าหาทำแบบผมนะครับมันจะไม่ได้ไข่เปล่าๆให้ดูบ่อละสองรอบเลยฮะ อันนี้ยังยังรัดกันอยู่ยังอยู่ใต้วอร์ดนะตัวเมียฮะ ไม่มีตัวเมียอยู่ใต้วอร์ดนั่นเลย เอาไว้อีกวันครับ ถ้าอยากได้ไข่เยอะๆเอาไว้อีกวันแต่ถ้า พื้นที่น้อยกระมังน้อยก็เอาออกก็ได้ครับแค่นี้ก็ประมาณหลักสองสามร้อยตัวขึ้นแล้วครับ แต่ปกติถ้ากวนมาแล้วเนี่ยตัวผู้ออกมาจากวอร์ดอย่างเงี้ย แล้วถ้าตัวเมียออกมาด้วยเอาออกเลยครับ เดี๋ยวมันจะ กินไข่ มันตกใจ นะฮะ เห็นไหมฮะไข่ ขุ่นๆขาวๆใช่ไหม เห็นอย่างเงี้ยสองสามร้อยนะฮะ มาดู อีกรอบนิโมคอป อ่ะอันนี้ อย่ากวนดีกว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ไข่ยิ่งวอร์ดน้อยอยู่ อ่ะดูพ่อใหญ่ ให้ดูพ่อใหญ่อีกรอบ อ่า ซูมชัดๆด้วย เนี่ยตัวเมียยังอยู่ใต้วอร์ดอยู่เลยเนี่ย ต้องให้มันรัดต่อนะ สำหรับใครที่อยากได้ ไข่เยอะๆอืม อย่างเงี้ยฮะรัดต่อปล่อยรัดต่อ มาดูไข่ดูใกล้ๆให้อีกมุมหนึ่งซูม แต่ถ้าดึกๆเดี๋ยวตัวเมียมันจะออกมานอนข้างนอกฮะจะนอนไม่ไกลแต่แต่ไม่ไกลกับตัวผู้กับวอร์ด นะอย่างเงี้ยบางคนก็ตักออกแล้วมันยังรัดไม่เสร็จฮะต้องปล่อยมันรัดก่อน เนี่ยมันเหนื่อยมันออกพักครับ นะฮะ จุดให้ดูนะฮะ แต่สรุปนะครับคือเนี่ย ทิ้งไว้เลยครับ สองวัน ให้มารัดกันสองวันไปเลยฮะ จะได้ไข่เยอะแต่ถ้ารัดวันเดียวนะบางทีมันรัดกันไม่เสร็จบางทีมันไม่ได้รัดแต่เช้าไงบางทีมันรัดช่วงบ่ายๆอะไรเงี้ยมันรัดกันไม่เสร็จ อืมแล้วมันออกมานอนข้างนอกคือมันเหนื่อย ให้สังเกตที่ตัวเมีย อืม นี่นะครับเทคนิคการ ให้ได้ลูกเยอะ คลิปหน้า คลิปหน้านี้เรา มาดู ตอนที่ ออกจากวอร์ด อนุบาลทำยังไง แค่นั้นครับเทลูกปลายังไง ไม่ยากครับคลิปนี้มันจะยาวไปเอาแค่นี้ก่อน แต่ขอเตือนนะครับอย่าทำแบบผม อย่าทำแบบผมคืออย่าไปเปิดดูอย่าไปเปิดดูบ่อยอย่าไปส่องเอาไฟส่องแบบนั้นฮะ มันรบกวนปลา เราแค่เปิดแง้มดูโอเคนิดเดียวปิด พรุ่งนี้มาเปิดดูแค่นี้ ไม่ถึงสามวิพอครับได้ลูกเยอะแน่อันนี้ผมทำคลิปไปดูเฉยๆเลยทำ สุดท้ายนี้นะครับเหมือนเดิมครับ ขอกำลังใจน้อยๆด้วยการกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอตัวไปก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาอัปเดตให้ใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ